สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูตั๊กในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันเปิดภาคเรียนที่ 2 วันแรกนะคะ เรายังเรียนออนไลน์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หยุดไปหลายวันได้ทบทวนบทเรียนกันไหมคะ วันนี้คุณครูตั๊กขึ้นในเรื่องของคำที่มีรอหันนะคะ หรือว่ารอเรือ 2 ตัวนะคะ รอเรือ 2 ตัวเนี่ยอ่านออกเสียงยังไงนะคะ พร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ การอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะ รอเรือ 2 ตัวอ่านว่ารอหัน เป็นพยัญชนะรอ 2 ตัวติดกันนะคะ รอเรือตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอเรือตัวที่ 2ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กน การอ่านคำที่ใช้รอหันแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงว่า อันนะคะ คุณครูตั๊กยกตัวอย่างเช่นกอไก่รอเรือ 2 ตัวนะคะ อ่านว่า กันนะคะ กันไกล อ่านว่ากันไกลนะคะเรายกกอไก่นะคะ มาแทนคำว่าอันเลย ยกกอไก่มาแทนออ่างนะคะ ก็จะอ่านเป็นกอะนอกันนะคะ กันไกลนะคะ บรรจุ เอาบอใบไม้นะคะ มาแทนออ่างนะคะ บอใบไม้ก็จะเป็นบอะนอบันนะคะ อ่านว่าบรรจุ เรามาดูอีกคำนะคะพรรษานะคะเราเอาพอพานนะคะ มาแทนออ่างนะคะ ก็จะเป็นพออะนอพันนะคะ อ่านว่าพรรษา การอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกดนะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็นอะนะคะ กับตัวสะกดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากำอ่านว่ากำ วักอ่านว่าวัก อัดอ่านว่าอัด การอ่านคำรอหันที่มีตัวการันนะคะ เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวการันอยู่ข้างหลังรอหันนะคะ ให้ออกเสียงเป็นอันนะคะ เช่นเคยนะคะ ให้ออกเสียงเป็นอัน ยกตัวอย่างเช่น ฉกรรจ์อ่านว่าฉกรรจ์ สวรรค์อ่านว่าสวรรค์ ตั้งครรภ์อ่านว่าตั้งครรภ์ การอ่านคำที่ใช้รอหันนะคะคุณครูเพิ่มเติมนะคะ คำแรกอ่านว่า หรรษา สรรพคุณ พระขรรค์ สรรหา อุปสรรค สร้างสรรค์ อ่านประโยคต่อไปนี้ลองอ่านประโยคพร้อมกันนะคะ ภรรยาของอากำลังตั้งครรภ์ ผิวพรรณสดใส ภรรยาหรือว่าภรรยาก็ได้นะคะ คำแรกนะคะ อ่านประโยคต่อไปนี้นะคะ ประโยคที่2ฉันชอบบรรยากาศในหุบเขา มันดูธรรมชาติและน่ามหัศจรรย์ ประโยคที่3รถบรรทุกบรรจุของมาส่งที่ห้างสรรพสินค้า กิจกรรมเรียงให้หนูทีนะคะ มีคำมาให้เรียงนะคะอ่านพร้อมกันเลยนะคะคำแรกกลั่นไกล คำที่สอง มันยากนะคะหมายถึง กิริยาวาจานะคะที่สุภาพเรียบร้อยนะคะถูกกาลเทศะ สวรรค์ อรรถรส อุปสรรค กิจกรรมนะคะ วันนี้คุณครูตั๊กก็มีเพลงนะคะ เพลงรอหันนะคะให้นักเรียนได้รับชมรับฟังนะคะพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณภรรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
ลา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 รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ กรรไกร
กรอรออ่านว่ากรรไกร
ไปห้างสรรพสินค้า พรรณนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกัน อ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
ลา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 รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากรรไกร
กรอรออ่านว่ากรรไกร
วันนี้ยังไม่มีการบ้านค่ะ แล้วเจอกับคุณครูตั๊กใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ